สวัสดีครับพบกับผมในช่องอาร์ทเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้เราจะมาแกะดูกล่องไข่หอยโข่งนะครับ ที่ผมสั่งมาจากใต้นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับตัวหอยโข่งนะครับ ไข่หอยโข่งที่ผมสั่งมานะครับเนี่ยครับ วิธีการแพ็คที่เขาส่งมาเจ้านี้ดีนะครับ ส่งจริงนะครับ ชื่อเฟซนะครับ ไม้สนชนแพนะครับ เนี่ยครับ1ลัง2ลัง3ลัง4ลัง5ลัง6ลัง7ลัง8ลัง9ลัง10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 3 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34แล้วก็35ลังแล้วนะครับ35ลังนะครับ ตอนนี้เรามาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ นี่ครับคือพ่อแม่พันธุ์หอยโข่งนะครับ ที่ผมสั่งมา เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เราจะเอามาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยครับ หากพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหอยโข่งนะครับ ลองไปสั่งดูได้นะครับ หรือทำตามวิธีที่ผมฟักไข่ไว้ในคลิปก่อนๆได้เลยนะครับ วิธีการฟักทำยังไง งั้นคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ